การรวมธุรกิจของ2บริษัทประชาชนจะได้รับบริการที่ดีจากการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นจะทำให้ประชาชนนั้นได้ประโยชน์ในเรื่องสัญญาณที่ครอบคลุมและไม่เชื่อว่าราคาค่าบริการจะปรับสูงขึ้น
เกิดว่าสัญญาณ2 True กับ dtac รวมตัวกันได้ สัญญาณเราอาจจะดีขึ้น พี่มาต้องการเพียงอยากไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย เพียงแต่เรียกร้องสิทธิผู้บริโภคเนาะอยากให้สองเครือข่ายนี้รวมตัวกันได้
เป็นประโยชน์ก็ถ้าเกิดว่าเขารวมกันแล้ว สัญญาณมันก็จะดีขึ้นเนาะคล่องขึ้นเร็วขึ้นที่การสื่อสารของพี่การใช้งานของพี่ก็จะดีขึ้น
สำหรับเงื่อนไขและมาตรการเฉพาะเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคและการพัฒนากิจการโทรคมนาคมของกสทช.จะส่งผลดีตามมาหลายด้านเช่นการควบรวม True dtac ไม่ถือเป็นการผูกขาดตลาดเพราะยังมีคู่แข่งแข็งแกร่งรายใหญ่ให้บริการจะช่วยเพิ่มโอกาสในการแข่งขันมากขึ้นมีเพดานกำกับราคาค่าบริการไม่ให้สูงขึ้นและจะต้องเดินหน้าขยายโครงข่ายให้ครอบคลุม ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการควบรวม True dtac